สวัสดีครับผม คุณก็มาอยู่กับ Big NapAT Viral Story นะครับ วันนี้มาที่รอบ gala premiere ของ Guardians of the Galaxy ภาค 3 นะฮะ
ดีครับ ดีใจได้เจอกัน เมื่อกี้เห็นอยู่แบบชุดเด่นมาก
ยอมรับว่าภาคนี้ตื่นเต้นมากๆนะครับ เพราะว่าผมรอคอยภาคนี้มากเลยนะฮะ ก็เสียวอยู่เหมือนกันนะฮะว่า Rocket Raccoon จะตายไหมนะฮะ แต่ที่แน่ๆคือรอบ premiere วันนี้คือคนเยอะมากๆครับ นี่คือครั้งแรกของประเทศไทยที่จะได้ฉาย Guardians of the Galaxy ภาค 3 นะฮะ ใครที่รีบอยากฟังรีวิวของผมนะครับ ให้เลื่อนไปที่นาทีที่ 3 เลยนะฮะ แต่ว่าถ้าใครไม่รีบนะฮะ มาดูบรรยากาศรอบ premiere ไปด้วยกันดีกว่านะฮะ
ข้างในนี่แบบ สงสัยจะเสียตังค์
เข้ามาในงานนะฮะ เจอคนนี้ก่อนเลยนะฮะ น้องกี้อลันนะฮะ ตอนนี้ยอดติดตามช่องเนี่ย300,000แล้วนะฮะ โอ้โห สุดยอดมากเลยนะฮะหันมาดูทางนี้กันบ้างนะฮะว่ามีอะไร
นี่
เอาอีกแล้วเหรอ
อันนี้แบบเรืองแสง
เอาอีกแล้วเหรอ
เฮ้ยทุกคนเหมือนว่าผมยังไม่มีเสื้อ Guardian เลยนะ เนี่ยมาเวลเต็มไปหมดเลยแต่ยังไม่มี Guardian สงสัยต้อง จริงๆเคยเจอนักแสดงตัวจริงด้วย สวยมาก
น่ารัก
น่ารักน้องกรูดน้องกรูด ไปไม่ถึงฝากโซมให้หน่อย โอเค เฮ้ยดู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 นี่ดูนี่ นี่น่ารักไหมล่ะอันนี้ก็น่าสนใจนะฮะเป็น Guardian
เรืองแสงไง
เป็นลายแบบอวกาศและที่สำคัญเรืองแสงในที่มืด อันนี้ ตัวเลย
วันนี้เนี่ยผมตั้งใจมาเชียร์ Rocket โดยเฉพาะเลยนะฮะ ถือมาเป็นเครื่องรางแล้วว่าห้ามตายนะฮะ
เฮ้ยอย่านะ
ดำเหลืองด้วยตายแล้ว
แล้ว เดี๋ยวนะ
มึง ซื้อนี่รับตุ๊กตากูดด้วย
อุ้ยเอาสิครับจะเหลือเหรอ นี่เห็นไหมไม่รอดฮะได้กลับบ้านเดี๋ยวใส่ดูสไปเดอร์แมนภาคต่อไปเลยมีสไปเดอร์เวิร์สอ่ะ มีเสื้อใส่แล้วเห็นไหม เป็นลายปักเนี่ยนะฮะ ดูดีเลยฮะดูดีเลยเราเจอกันแน่สไปเดอร์แมนปีนี้ นี่ได้มาแล้วนะครับผมเสียตังค์จริงด้วยนะฮะ
ต้อนรับเข้าสู่งานของเราในครั้งนี้เลยนะฮะกับการเฉลิมฉลองการกลับมาอีกครั้งครับการผจญภัยครั้งยิ่งใหญ่นี่เลยครับกับ Marvel Studios Guardians of the Galaxy Volume 3 รวมพันนักสู้พิทักษ์จักรวาล3ขอเสียงหน่อยเลย
โอ้ย
โอ้ยซีนแบบได้เลยอยู่ด้านหน้า center ด้วย
โพสเหมือนโปสเตอร์เลย
เหมือนปล่อยคิวเหมือนปล่อยคิว
สนิทกันเรียบร้อยแล้ว
จุ๊มเหม่งครับ เล่นให้ครบทุกคนเลยนะ มาถึงตรงนี้ด้วย
เอาละฮะ แล้วหลังจากนี้เตรียมพบกับรีวิวหนังจากบิ๊กนภัทรได้เลย โอ้โห ทุกคน Guardian 3 คือสนุกมาก สนุกไม่ไหวแล้วดีงามสุดๆนะฮะ คือแบบว่าเป็นภาคปิดจบไตรภาคที่สมบูรณ์แบบมากๆนะฮะ ผมบอกเลยนะทุกคนต้องพาตัวเองมาดูให้ได้ครับกับหนังเรื่องนี้นะฮะ เพราะว่าภาคนี้เนี่ยผมว่าจัดเต็มมากๆ และนี่คือหนังที่กอบกู้จักรวาลเฟส 4 เฟส 5 ได้นะ ในที่สุดนะครับเราก็พูดได้อย่างเต็มปากสักทีนะฮะว่าหนังเรื่อง Guardians of the Galaxy ภาค 3 เนี่ยนะฮะคือหนังที่ดีที่สุดนับจาก Avengers Endgame นะครับ เพราะว่าหลังจากนั้นเนี่ยยอมรับตรงๆว่าเฟส 4 เฟส 5 เนี่ยจักรวาล Marvel ก็เริ่มแผ่วใช่ไหมฮะ แต่กับหนังเรื่องนี้นะฮะมันทำหน้าที่เป็นทั้งหนัง Guardian โดยเอกเทศที่โคตรดีในตัวมันเอง มันทำหน้าที่เป็นหนังที่แทนใจคนรักหนังฮีโร่นะฮะที่รู้สึกว่าเฮ้ยความขลังของหนังแนวนี้ยังมีอยู่และที่สำคัญครับ มันทำหน้าที่เป็นหนังที่ปิดจบไตรภาคหนังฮีโร่ได้อย่างสมบูรณ์แบบมากๆ หลายคนคิดว่าหนังไตรภาคเนี่ยพอมาถึงภาคสุดท้ายเนี่ยภาคท้ายภาค3เนี่ยนะก็จะแบบตกม้าตายอะไรอย่างเงี้ยแต่บอกได้เลยนะ เรื่องนี้ไม่ตกม้าตายแน่นอนทุกคน แต่หนังจะให้มากกว่าที่เราหวังไว้ซะอีกนะฮะนี่คือการปิดฉากการเดินทางร่วม 10 ปี กับแก๊งพิทักษ์อวกาศแสนเกรียนแสนไวป่วงนะฮะคือทำได้ยังไงอ่ะตัวละครมีตั้งหลายตัวนะแต่สามารถที่จะดึงนำเสน่ห์เอาไว้ครบทุกตัวละครเลยนะฮะฉากเนี่ยคือสนุกมากนะทุกคนบันเทิงมากและเรียกได้ว่าแบบโอ้โหใส่ไม่ยั้งแต่เปิดเรื่องเลยนะฮะมีฉากต่อสู้ที่ร้องว้าวตั้งแต่ต้นยันท้ายเรื่องนะยิ่งท้ายเรื่องมีซีน long take ที่แบบโอ้โหจัดเต็มมากๆทุกคน การเล่าเรื่องมุมมอง visual งานด้านภาพต่างๆเอฟเฟกต์ต่างๆเนี่ยคิดเลยว่าแบบโอ้โหมันมีการพัฒนาต่อเนื่องมากๆนะฮะคือทำได้ดีวันดีคืนเลยนะฮะรอบนี้เนี่ยเจมส์กันเนี่ยนะครับผู้กำกับเนี่ยปล่อยของแบบไม่ยั้งจริงๆ เพราะว่านี่คือการส่งท้ายการทำงานกับ Marvel แล้วนะครับก่อนที่เขาเนี่ยจะโดดไปทำกับอีกค่ายหนึ่งค่ายคู่แข่งอ่ะ DC นะฮะ ซึ่งตอนนี้เขากำลังปั้นโปรเจกต์ซูเปอร์แมนอยู่นะฮะก็เรียกได้ว่าไม่ใช่แค่ปั้นโปรเจกต์เขาไปนั่งเป็นหัวแถวประธาน DC คนใหม่เลยนะฮะคือเรื่องนั้นก็แทบรอไม่ไหวแล้วนะเพราะว่าพอเรื่องนี้เราเห็นฉากอดัมวอร์ล็อกบินได้เนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าเหาะแบบเท่มากนะทุกคน คนรับบทก็คือวิลพอร์เตอร์ใช่ไหมครับผมเรียกได้ว่าน้องทาสีทองทั้งตัวเนี่ยแต่เรียกได้ว่าเป็น MVP ของเรื่องที่โคตรมีเสน่ห์เลยนะฮะคือมีอยู่ฉากหนึ่งนะคนปรบมือทั้งโรงเลยทุกคน แล้วนอกจากนี้เนี่ยการเขียนบทเนี่ยก็ยังมีเสน่ห์เช่นเคยนะฮะมีมุกตลกมีจังหวะการกำกับที่ดีงามมากคือพูดได้เลยว่ากินขาดจริงๆเนี่ยคือการทำหนังฮีโร่ที่ทำให้ดูมีชีวิตจิตใจมีจิตวิญญาณนะตัวร้ายของเรื่องนี้เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่ามีมิติกว่าครองแคงที่เปิดตัวใหญ่โตมาใน Ant-Man ซะอีกนะฮะคือเนี่ยคือตัวร้ายที่ผมรู้สึกว่าอาจจะไม่ใช่ตัวร้ายระดับซาก้าคนต่อไปอะไรเงี้ยแต่ว่าผมรู้สึกว่ามีมิตินะฮะ ตัวละครการแสดงต่างอะไรเงี้ยผมว่าก็ใช้ได้เลยนะฮะนอกจากตัวร้ายเนี่ยตัวเอกก็น่าสนใจไม่แพ้กันนะเพราะว่ารสชาติเกรียนๆต่างๆมุกตลกที่เล่นไปมาตลอดเรื่องเนี่ยคือฮาโคตรๆเลยนะแล้วที่สำคัญคือเนี่ย เป็นหนัง Marvel ในแบบที่ Marvel ควรจะเป็นจริง คือมันจะมีความบันเทิง มีมุกตลก มีอะไรต่างๆ แล้วทุกอย่างมันดูไม่ฝืนนะ ทุกอย่างมัน smooth แล้วมันเป็นเนื้อเดียวกันได้อย่างแบบว่ากลมกล่อมมากๆอ่ะทุกคน คนที่เล่าหนังแบบนี้เก่งเนี่ยคือคนต้องรู้ว่ามุกตลกมันมาถูกที่ถูกทางได้ยังไงนะฮะ แล้วไม่ใช่แค่มุกตลกฮะ เพลงต่างๆที่มาอยู่ในหนังเรื่องนี้ คือมาถูกที่ถูกทางแล้วก็เข้าใจคัดแบบมีรสนิยมมากนะฮะ และสำคัญคือมันสามารถที่จะดึงความ emotional ของเราออกมาได้อะผ่านตัวละครต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วทำให้เราเนี่ยแบบผมบอกได้เลยนะ ผมเสียน้ำตาให้กับหนังเรื่องนี้เลย คือน้ำตาไหลเลยดูไปแบบโอ้โหทำได้ยังวะ Rocket Raccoon นะฮะนี่น่ารักไหมนี่ น้องน้องน้องตัวนี้เนี่ยทุกคนเนี่ยกลัวนะฮะว่ามันจะตายหรือเปล่านะฮะคือเรียกได้ว่าแบบน่าห่วงสุดแล้วนะในบรรดาทุกคนนะฮะก็เรียกได้ว่าตัวนี้เนี่ยเป็นเหมือนตัวละครเอกของเรื่องอีกตัวละครหนึ่งเลยเพราะว่าเจมส์กันบอกตั้งแต่ต้นแล้วนะฮะตั้งแต่ตอนที่เขียนบทแล้วว่าเรื่องนี้จะพูดถึงความหลังของ Rocket Raccoon นะครับจะพูดถึง back story ของเขาซึ่งเรียกได้ว่ามีหลั่งน้ำตาได้แน่นอนนะครับเฮ้ยเขาไม่เคยพูดถึงอดีตของตัวเองเลยทำไมเขาถึงเก็บมันไว้ในใจขนาดนั้นนะฮะเรื่องนี้จะเป็นครั้งแรกที่เปิดเผยความลับนี้นะฮะแล้วเรียกได้ว่าแบบโอ้โห อินจริงอะทุกคนมีความ emotional แน่นอนนะฮะหนังปูอะไรไว้ตั้งแต่ภาคแรกเนี่ยภาคนี้กลับมาเก็บประเด็นต่างๆได้อย่างครบถ้วนน่าประทับใจมากฉากช่วงท้ายก็แอบทำให้เราคิดถึงแบบ เรือโนอาห์เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยนะแน่นอนว่ามันจะต้องมีซีนบีบหัวใจแน่นอนนะแต่สุดท้ายเนี่ยหนังก็จะพาทุกตัวละครกลับบ้านพร้อมกับคนดูที่จะได้อำลากับไตรภาคชุดนี้ได้อย่างแต่เป็นด้วยความรู้สึกที่ท่วมท้นและอิ่มเอมนะฮะท่ามกลางความพีคเนี่ยหนังเนี่ยยังให้ความพีคแล้วพีคอีกนะฮะจนถึงช่วงท้ายเนี่ยที่แบบปิดจบการเดินทางเนี่ยผมบอกได้เลยนะนี่คือหนังอีกเรื่องที่ผมไม่อยากให้จบนี่คือหนังอีกเรื่องที่แบบดูจบแล้วก็ยังพร้อมตีตั๋วครั้งต่อไปแน่นอนนะฮะผมคิดว่าคงดูอีกหลายรอบแน่ๆนี่คือหนังอีกเรื่องที่ผมดูแล้วแบบโคตรประทับใจนะฮะอยากจะตะโกนบอกผู้กำกับนะอยากจะบอกแกว่าโอ้ยเจมส์กันคุณเก่งจังเลยนะฮะจริงๆแล้วเคยเจอเจมส์กันจริงๆนะแล้วเคยแบบถามคำถามก็ด้วยคืออยากจะแบบจับไมค์แล้วบอกเขาอีกครั้งนึงโอ้ you แบบ awesome มากๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ คารวะทีมงานนักแสดงทุกคนนะฮะนี่คือหนังแห่งปีนะฮะนี่คือหนังแห่งปีจริงๆและนี่คือหนังที่กอบกู้จักรวาลมาเวลช่วงหลังๆทั้งหมดนี่คือหนังแห่งความประทับใจที่ขยี้ในห้วงอารมณ์ได้อย่างอยู่หมัดผมเนี่ยรักหนัง Guardian ทุกภาคเลยคือทำได้ยังไงเก่งมากเลยนะทำดีทั้ง3ภาคเลยภาค1ภาค2ภาค3ในเวลา3ภาคผมชอบภาคไหนที่สุดนะฮะ ผมยกให้ ภาค2แล้วกันเป็นภาคที่ผมรักมากที่สุดนะลองมาก็ภาคนี้แหละภาค3ซึ่งก็โคตรดีมากเช่นกันเป็นการปิดจบที่สมบูรณ์แบบมากๆแต่ว่าภาคแรกก็ชอบ ในความว้าวของมันนะฮะ แต่ว่าเรียกได้ว่าอาจจะ ไม่เท่าภาค2ภาค3ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นสิ่งที่ดีเพราะว่ามันจะมีความ curve แบบ curve ขึ้นตลอดเลยนะฮะแต่สำหรับผมเนี่ยภาค2มันพูดถึง Father and Son ความเป็นพ่อลูกอะไรเงี้ยตัวละครยอนดูอะไรเงี้ย คือนั่นคือ1ใน 5 หนังที่ดีที่สุดของจักรวาล MCU เลยนะฮะ และสำหรับภาคนี้เนี่ย ถึงแม้ว่าตัวผมเนี่ยอาจจะแบบไม่ได้รู้สึกแบบ beyond น้ำตาไหลพรากสุดๆหรือภาค 2 เนี่ย แต่ผมก็ยอมรับว่าภาคนี้ก็ทำดีมากๆแล้วเช่นกัน ดีระดับที่น้ำตาไหล ดีระดับที่จะต้องเอาตัวเองมาดูอีกหลายๆรอบนะฮะ แล้วก็แน่นอนว่าตัวละครต่างๆอะไรเงี้ยออกมาได้อย่างแบบว่าน่าเซอร์ไพรส์แล้วก็ทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆนะครับ คือดีงามสมราคาคุยสมศักดิ์ศรีในทุกๆตรงนะฮะ โดยเฉพาะยิ่งคนที่รักสัตว์นะฮะเรื่องนี้คนรักสัตว์อาจจะมีเสียน้ำตา เพราะว่าจะมีน้องตัวนั้นตัวนี้ออกมาเต็มไปหมดเลยนะฮะ แล้วก็ที่ออกมาทุกตัวเลยน่ารักมากเลยทุกคน โดยเฉพาะเจ้าคอสโมเนี่ยที่เป็นหมาอวกาศนะฮะ คือนึกถึงไลก้าเลยนะฮะหมาที่ออกนอกโลกไปกับยานอวกาศตัวแรกนะฮะ ทั้งหมดนี้อย่าเพิ่งเชื่อผมนะฮะไปดูด้วยตัวเองนะครับผมวันที่ 3 พฤษภาคมนี้นะ ทุกระบบทุกโรงนะฮะเดี๋ยวผมไปดู IMAX อีกรอบวันที่ 3 แล้วเดี๋ยวจะมาเมาส์กันอีกรอบหนึ่งนะฮะ แต่ว่าแค่นี้นะฮะฟินมากแล้วดีงามมากแล้ว ในฐานะแฟนคุณเอาไปเลย A บวกเต็ม 10 คะแนนเลยครับผม